เอาล่ะวันนี้เราจะมาเล่น obby ที่ต้องใช้จมูกยาวๆกันนะทุกคน
คนไหนพี่เอกเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะ
โอ้จมูกของเรายาวมากเลย
มีผมแบบเดียวของพี่ฝนด้วย
ไหนไหนเหรอ
เลื่อนๆดูได้เนี่ยกดตรง customize เนี่ยนะ
อ๋อนี่ไงพี่ฝนเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
ใช่พี่ฝนเปลี่ยนผมเป็นสีแดงแล้ว
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนยังไม่ขึ้นมางั้นเหรอ
ยังไม่ขึ้นต้องกดตกลงก่อนนะพี่ฝน
<laughs> นี่ไงได้แล้ว
โอ้ผมพี่ฝนจริงๆด้วย
เห็นไหมผมสีแดงแต่ว่าจมูกของเรายาวทำไมกันเนี่ย
จมูกของเรายาวเพราะนี่เป็นด่านที่ต้องใช้จมูก
ฮะด่านใช้จมูกยาวงั้นเหรอ
ใช่เขาบอกว่าต้องใช้จมูกเล่นนะพี่ฝน
ยังไงกันเนี่ย
เดี๋ยวมองแล้วยังไงก็ไม่เป็นพี่เอกนะเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อน
เปลี่ยนแบบไหนเหรอ
มีผมสีทองไหมเนี่ย
ผมสีทองไม่เห็นจะมีเลย
ไม่มีไม่มีไม่มี งั้นเอาอันนี้ละกัน
อ๋อนี่ไงหมวกสีทอง
<laughs> แทนผมไปก่อนนะหมวกคาวบอยเนี่ย
เอางั้นเราก็ไปเล่นด่านอบี้นี้กันดีกว่า
เขาว่ากันว่าเราต้องใช้จมูกในการเกาะ
โอ้โอ้อุ้ยตกใจหมดเลย
เท่ใช่ปะล่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะอ๋อรู้แล้วเราจะขึ้นมายังไงอ่ะ
ก็กระโดดอีกทีหนึ่ง
โอ้แบบนี้นี่เอง
รับรองว่าเล่นง่ายกว่าเดิมอีกพี่ฝน
ง่ายมากเลยมีจมูกไว้เกาะ
<laughs> เหมือนใครนะพินอคคิโออย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> มาแล้วมาแล้วอย่างนี้ไม่กลัวแหละ
แต่จมูกยาวก็มีอีกต้องหลายคนนะก็จะมีพวกอูซบที่อยู่ในวันพีซอ่ะ
มาเร็วเข้าพี่ฝนกำลังจะเดินหน้าไปแล้ว
ฮึบ
ถึงไหม
ถึงอยู่ถึงอยู่อึบโอ้โหปลายจมูก <laughs> รอแป๊บหนึ่งฮึบ
เฮ้บ มาเร็ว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 เข้า โดดถึงไหมโดดถึงไหม
ฮึบ
โอ้โหอย่างนี้เล่นง่าย
แน่ใจเหรอ
<laughs> เล่นง่ายมาก
เอาละกระโดดไปเลยพี่ฝน
กระโดดแล้ว
พี่ฝนต้องกระโดดนำไปก่อนดิ
นี่ไงโดดมาแล้วนี่ไง
เนี่ยพี่กำลังกระโดดตามอยู่
โอ้ แบบนี้ดีเลย
อึบนี่เอ้า
ไปไหนแล้วนะ
มันเลย
หล่นเหรอ
มันหล่นลงไปเมื่อกี้ไง
เอาใหม่เอาใหม่
นี่กำลังกระโดดอยู่
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ไปเลยพี่ฝน
ไปทางไหนล่ะลืม
เอาไปทางนี้ทางนี้
<laughs> มาเร็วเข้า
ข้างหน้าเป็นแผ่นสีเขียวอ่ะ
แผ่นสีเขียวแสดงว่าเปลี่ยนด่านหรือเปล่า
หมายความว่ายังไงกันนะอ๋อนี่เขาบอกว่านี่เป็น easy
แบบง่ายงั้นเหรอ
แบบง่ายแบบง่ายมีแบ่งตามสี
โอ้นี่ไงผ่านแล้ว
อีกนิดเดียวก็สบายสบายพี่ฝน
เห็นมาไม่ยากแหละ
ง่ายอยู่
ง่ายมาก
แต่ว่าเราจะไปถึงชั้นไหนกันนะ ฮึบ
กระโดดแบบสบาย
พี่ฝนต้องระวังข้างหน้านะ
<laughs> จมูกของเราจะมีโอกาสยืดยาวกว่านี้ได้อีกหรือเปล่า อะเดี๋ยว
น่าจะได้แค่นี้กระโดดดีๆไม่ได้หล่นพี่ฝนจมูกไปโดนอันสีแดงอะนะ
หล่นเฉยเหรอ เอาเหรอ
ห้ามโดน
ห้ามโดนเหรอ
อย่าไปโดน
ไม่โดนแล้วไม่โดน
ไม่โดนก็จะไปได้
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
<laughs> เฮ้ยยังเท่เราใช้จมูกกันเปล่า
ใช่แล้วเราใช้จมูกนี่ผ่านจนได้นะใช้จมูกเกาะ
ใครว่าจมูกยาวไม่มีประโยชน์
อ้าว เอาเดี๋ยวก่อน
ไปไงเนี่ย
ว่านี้ยาก
เรากระโดดเกาะข้างบนได้ไหมโอ้ยไม่ได้ต้องเกาะข้างๆพี่ฝน
เราต้องเอื้อมไปเหรอ
เราต้องเอามาเกาะแบบนี้ไง
อ๋อต้องอ้อมไป เอามาเร็ว
แปลกดีอะตลกดีสนุกด้วย ฮึบ ไปทางไหนเนี่ย
นี่ไงอ้อมไปเฮ้ยเกือบไป
เฮ้ยเรา อ๋อต้องมาอย่างนี้ต้องมาอย่างนี้
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหตก
พี่ฝนต้องมาอย่างนี้
ต้องมาไงอ่ะ
ต้องเกาะแล้วก็เดินทะลุมาแล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งแบบนั้นแหละ
ฮึบชึบได้แล้ว
โหแล้วสีแดงจะเป็นยังไงกันนะ
สีแดงคืออะไรงั้นเหรอ
น่าจะเป็นแบบยากเลยละมั้ง
อ๋อด่านต่อไปงั้นเหรอ
อุ้ยไปไม่ได้ตรงเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เลื่อนอ๋อหล่นหล่นหล่น
ด่านต่อไปเป็นสีแดงดูท่าจะยากมากขึ้นแน่นอน
พอมันหันไปชนกำแพงแล้วมันไปไม่ได้ไง
ฮึบชึบผ่านไหม
พอได้อยู่พอได้อยู่
รีบกระโดดมาเร็วเข้า
ข้างหน้านี่เราจะผ่านกันหรือเปล่าเนี่ย
รับรองได้เลยว่าพี่ฝนจะต้องผ่าน
<laughs>
โอ้ต้องกะให้ดีนะทุกคน
นำไปโลด
นำไปยังไงเนี่ยไปไม่ได้
เฮ้ยเกาะอันนี้ได้เลยเหรอเอ้า
หล่น
มันเกาะข้ามได้เลย
เกาะข้ามไม่ได้มันหล่น
อ๋อมันจะหล่นต้องไปอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ต้องพอดี
เฮ้ยอย่าสวนกันเดี๋ยวหัวทิ่ม
ต้องพอดีถึงจะผ่าน
นี่ถ้าชนกันแล้วหล่นนี่สนุกกว่านี้อีกนะจะบอก
อ่ะอย่างนี้ก็ยากเกินไป
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ผ่านแล้วไง
อยู่ตรงไหนอะ
ผ่านไปแล้วไงใช่
ผ่านแล้วเหรออู้หล่น ทำไมพี่ฝนไปเร็วแท้
พี่ฝนกระโดดไง
แล้วต้องไปอย่างนี้เลยเหรอ ตาลายแล้วเนี่ย
นี่เดี๋ยวอ้อมไม้ดู
แหมมีการกระโดดกลับมาให้เราดูด้วยนะ
อ้อมไม้ให้ดูเป็นตัวอย่าง
ทำไมตรงนี้ไกลแท้อะ
ไม่ไกลเท่าไหร่เดี๋ยวถึงแล้ว
รู้แล้วว่า เกือบตกลงไปแน่
ระวังระวังนิดเดียวนิดเดียว
อ้าวแล้วตกมาทำไมอ่ะ
มากระโดดรอเฉยๆใช่ผ่านแล้ว
อ๋อพี่ฝนผ่านแล้วอ่ะ ข้างหน้านี่เป็นสีแดงระวังนะพี่ฝน
เริ่มเป็นสีแดงแสดงว่าเริ่มยาก
อ๋อตรงนี้น่าจะเป็นอะไรนะที่พี่ฝนชอบเรียกอะเลเซอร์
เลเซอร์
เอาละกระโดดมาเลย
ฮึบชึบ ผ่านแล้ว
ถึงสีเหลืองแล้วทุกคน
สีเหลืองก็คือมีเดียม
มีเดียม
ใช่กำลังอร่อย
มีเดียมเลยเหรอ
<laughs> ปานกลางปานกลาง
อ๋อเดี๋ยวไม่ใช่สเต็กนะมีเดียมอร่อยเนี่ย
ปานกลางปานกลาง
เราจะต้องไปพี่เอกตั้งใจจะไปให้ถึงนู่นเลยสีแดงอ่ะ
สีแดงไหนอ่ะ
สีแดงก็จะเป็นdifficult นะมากกว่า hard อีกนะยากจัดๆเลย
มาเร็วมาเร็ว มาไหนแล้วเนี่ย
แล้วอันบนสุดเป็นนิวเลยเหรอแล้วใครจะกระโดดได้อะ
กระโดดข้ามผ่านไป
มาฮึบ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 ครึ่งชั่วโมงแล้วยังไปไม่ถึงไหน ฮึบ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 
อันนี้ยากนิดหน่อย
ไปได้ใช่เปล่า
ไปได้ไปได้
แหมมีกระโดดกลับมาโชว์ด้วยนะ
<laughs> รอนานเกิน
อันนี้แคบอ่ะ
ฮึบหล่น
โอ้ยหล่น
หล่นไปแล้ว
มันแคบจังเลยพี่ฝน
มันไม่ได้แคบธรรมดามันแคบแคบ
มันแคบแคบแทบจะแบบหักเอาจมูกเข้าไปเกี่ยวไม่ทันเลยเนี่ย
ใช่แล้ว
ฮะผ่านแล้วเหรอ
ผ่านแล้ว
ทำไมพี่ฝนผ่านเร็วแท้อุ้ยอุ้ย
ผ่านง่ายไง
ขอไปด้วยฮึ
ผ่านง่ายแป๊บเดียว
ฮึบนี่ต้องใช้เขาเรียกอะไรนะมุมมองด้านบน
ผ่านแน่นอน
นี่เขามีนับจำนวนแบบที่เราตุยไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
<laughs> ถ้ามีนี่จะอายเขานะ
ถ้ามีนะน่าจะเกิน99ไปแล้ว
น่าจะอายเขา
โอ้ยปิวโถเอ้ย เอ้าเกาะไม่ไปอ่ะพี่ฝนมันแคบอ่ะ
เฮิบเฉิบ เฮิบเฉิบ
ทำไงดีอ่ะ
มาแล้วๆพี่ฝนผ่านแล้ว
นี่พี่เอกก็แบบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เก่งมือเก่งขาไปหมดแล้วเดี๋ยว
เฮิบเฉิบ อีกนิดเดียว
อะไรเนี่ยไม่เอาเราไม่ skip stage ไม่เอา นี่กระโดดแล้วก็หักกลับมา ถึงไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงมารอตรงนี้แล้ววกกลับไปไม่ได้
นี่ต้องเอาจมูกเข้ามาเกี่ยวให้ได้
เอาอีกนิดเดียวอีกสัก 2-3 กำแพง
เฮ้ย 2-3 กำแพงเนี่ยตัวยากเลย
โดดขึ้นมาเร็วๆเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เร็วๆ
มันติดด้วยวัน คือตอนนี้
เฮิบ
เราไม่เอาจมูกแล้วได้ไหม มันเกาะไม่ค่อยอยู่
เฮิบผ่านแล้ว
โหในที่สุดก็มาได้ตรงเนี้ย
อันนี้โดดไปได้เลย
ต้องอันที่มัน อันนี้เหรอ
เล็กๆเล็ก
อันที่มันสว่างสว่างใช่ไหม
ๆใช่ <laughs> มาแล้ว
แล้วตรงนั้นจะไปได้ใช่ป่ะเนี่ย
มันน่าจะไปได้เหมือนกัน
ต้องเอาจมูกค้ำไว้ก่อน ฮึบ ฮึบ
จมูกแตะไว้ก่อน
ฮึบ โหเอ้าเหยียบไปเฉย
จมูกแตะไว้ก่อนเร็ว
เอาจมูกแปะไว้นี่อึ๊บจมูกแปะไว้
แล้วก็มา
ฮึบ ถึงแล้วแล้วนี่ไปไงเนี่ย
โดดมาเลยมันตะมูกแปะได้เลย
อ๋อแล้วอันเล็กนี่ไปไงอ่ะ
ก็เหมือนกัน
เอาเลย
เอาใหม่มาเร็ว
ฮึบ
กระโดดขึ้นมา
อ้าวมันเลยอ่ะพี่ฝน <laughs> ไม่ถึง
กะเอา
นี่แล้วเอากระโดดไม่ได้อ่ะ
อันกลางนั่นแหละแตะไว้ก่อน
อันกลางเนี่ยนะ
เดินขึ้นมาแตะไว้
อ๋อมันเดินได้เลยนี่นะ แล้วเนี่ย
แตะไว้แตะไว้
เรากระโดดไปมั่วๆเลยนะ
แตะไว้แล้วมา
อันนี้ทำไมมันเหมือนจมๆอ่ะ
ไม่จมหรอกมันอันเล็ก
อ๋ออันเล็กเกินไป
เอาแตะไว้เร็ว
โหพี่ฝนไปเร็วอ่ะตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ข้างหน้านี่ไง
เฮ้ยเราอยู่สีส้มแล้วเหรอ
ฮะสีส้มแล้วเหรอเร็วชะมัด
สีส้มแล้วเหรอจะนับว่าเร็วก็ไม่ได้นะตอนนี้เล่นไปเท่าไหร่แล้วประมาณ40นาทีแล้วมั้ง
ฮะ40 นาทีเลยเหรอ
มันตุยบ่อย
<laughs>
นี่ไปไงเนี่ย
ข้างหน้านี่ไง
เฮ้ยเราอยู่ hard แล้ว hard
ฮาร์ดเอาไปพวกเรา
แบบยากแล้วแบบยาก
นี่อันนี้ต้องเกาะ
แล้วไปไงนะ
เดี๋ยวเขาจะพาเราขึ้นไปเป็นลิฟต์เป็นลิฟต์
เราจะเอาจมูกเกาะไว้ไงเหรอ
ใช่ใช่มันเป็นลิฟต์
แล้วเราจะกระโดดไงอ่ะ
โดดขึ้นไปไง
มันโดดไม่ขึ้นนะ
โดดขึ้นเดี๋ยวพาไปดู
อ้าวตกลงกระโดดเหยียบเลยไม่ต้องใช้จมูก
มาเร็วเร็ว
ปะโถเอ้ย
โดดมาโดดมา
เอ้ยกดจมูกเฉย <laughs> ช่วยด้วย อ้าว อะไรเนี่ย
มาเร็ว
มันยุบลงไปพี่ฝน
มันหายมันหาย
มันยุบลงไปเลยอะ
เอามันหายมันหาย
แต่ว่า
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
มันยุบลงไปครึ่งนึงอะ
อ๋อมันหายลงไปครึ่งนึงอะเหรอ
ใช่แล้วเราจะกระโดดไงอ้าวหล่น
เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้ถ้าจะยากแฮะ
ไม่ยากเท่าไหร่
มันยุบครึ่งนึงเลยนะ
นั่นแหละเดี๋ยวกะจังหวะเอาเดี๋ยวพาไปดู
อ้าวนั่นกะจังหวะเอา
<laughs> เดี๋ยวพาไป
อ๋อต้องให้จมูกของเราไปแตะตรงนี้ด้วย
ใช่แล้วแล้วเราก็กระโดดดึบขึ้นไป
เอาแล้วงั้นก็จะชนข้างหน้าดิ
ไม่ยอมแล้วก็จมูกแตกอ่ะ
โอ้ยพี่เอกหล่น
จมูกแตะ
พี่เอกแตะไปแบบนี้แล้วกัน เอานะ
อ่ะ
เดี๋ยวจะแตะแบบนี้พี่ฝน
แล้วลองขึ้นไปให้ดู
นี่ไงให้แบบจมูกเอียงออกข้างๆแล้วเดี๋ยวจะกระโดดแล้วก็หันไปทางซ้าย
เหมือนมันจะหล่นไงไม่รู้
นี่ไงได้แล้วเห็นเปล่า
เก่งเก่ง
มาดิ
เดี๋ยวไป
โถเอ้ย
เดี๋ยวไป มาแล้วมาแล้ว
มาได้ยังนะ
มาแล้ว
นี่จะครึ่งวันแล้วนะรอเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
มาดิ
แป๊บนึง
มาได้ยัง
ใจเย็น
ทุกคนนี่ stage 35แต่ว่าเราใช้เวลาเยอะเกินไปแล้วอ่ะ มีใครกระโดดผ่านปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยมั่งหรือเปล่านะเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นแป๊บนึง
มากระโดดเลย
เดี๋ยวกำลังไปแป๊บนึง
โดดออกเอาเกี่ยวเลยเกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
สุดยอด
<laughs> ผ่านแล้ว
อีกนิดเดียวจะเป็นสีแดงแล้วพี่เอกแอบเห็นมา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันต้องวนขึ้นมาบนนี้ใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็กระโดดมาเกาะอย่างนี้
เอาละผ่านทุกคน
นี่ก็กระโดดไปอย่างนี้เลยพี่ฝน นี่กระโดดไปเรื่อยมันจะจมๆไปเรื่อยต้องเอาจมูกแตะไว้
ผ่านไหม
ผ่านเดี๋ยวก็ผ่านสีแดงอยู่ข้างบน
ผ่านไหมผ่านไหม
โถเอ้ยหล่นเลย ไปใหม่ไปใหม่
ไม่ผ่าน
เดี๋ยวก็ผ่าน ไปเลย
มาแล้ว
ต้องค่อยๆหมุนเดี๋ยวหล่น เกาะเข้าไปนี่
เกาะแล้ว
เฮ้ยเกือบหล่นแน่ใช้จมูกให้เป็นประโยชน์จมูกยาวๆของฉัน เอ้ยอย่ากระแทกอย่ากระแทกจมูกฉันอย่ากระแทก
ไปแล้วนะพี่ฝนไปแล้วนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย นี่เดี๋ยวตามไปพี่ฝน
ผ่านไหม
ผ่านแล้วดูดิ
ผ่านแล้วแบบสบาย
ตรงนี้มันยืนได้
เดี๋ยว หล่น
อันที่มันแบบสว่างสว่างอะยืนได้พี่ฝน
อ๋อไปแล้วไปแล้ว
ข้างหน้านะสีแดงแล้วสีแดงแล้วมา
ผ่านไหม
อีกนิดเดียวเราจะผ่านแล้วไป
ฮึบฉึบ
นี่ต้องไปแบบนี้
ฮึบฉึบ
อย่าไปโดนสีแดง
ฮึบฉึบ
นี่แล้วเอียงไปแบบนี้ มาดิเร็วเข้า
ไปไม่ได้
มาดิมาใหม่
ไปไม่ได้แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวก็ผ่านแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเอง
ผ่านผ่าน
นี่อึ๊บ ฮึบ กระโดดอีกหนึ่งทีเอาจมูกเกาะไว้
เกาะแล้ว
แล้วก็กระโดดมาเรียบร้อยสีแดงอยู่ข้างหน้าแล้วพี่ฝนเร็วเข้า
ผ่านแล้วแป๊บหนึ่ง
มาเร็วมาเร็ว
อีกนิดเดียว
ดีมาก
ผ่านแล้วเย่
นำไปก่อนเลย
<laughs>
<laughs> โอ้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โห
ข้างหน้าเป็นสีแดง
เหลืออันเล็ก เล็กเกิน อึ๊บอ้าวไม่โดนนะ
ผ่านไหมนี่
ต้องเอาจมูกแปะให้ตรงกลาง มีกระโดดกลับมาดูด้วยนะ
กลับมาโชว์
มันเล็กมากเลยอะตรงเนี้ยอึ๊บทำ
ไม่ใช่กลับมาโชว์ทำให้เป็นตัวอย่างต่างหาก
แม้ทำให้เป็นตัวอย่าง
แบบนี้แบบนี้
เฮ้ยถึงแล้วถึงแบบยากมหายากเลยนะทุกคนนะ
วันนี้เหนื่อยมากแล้วพวกเรา
ใช่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราสองคนแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุยไปกันต่อดีกว่าพี่ฝน
ไม่ไหวแล้วยากมาก
<laughs>